สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ ADSReport นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโค้ดเช็คลิมิตนะครับ โดยวิธีการง่ายๆนะครับ เราให้เปิดมาตรงนี้นะครับ กดมาแล้วก็ที่กดสามขีดนะครับ ด้านซ้ายมือ แล้วก็กดที่การเรียกเก็บเงินนะครับ หลังจากนั้นมันจะมาหน้าตรงนี้นะครับ ให้พี่ๆนะครับ คลิกขวานะครับ กด inspect นะครับ แล้วกด console นะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็เปิดตัวเช็คลิมิตครับ โอเค ผมได้ตัวเช็คลิมิตมาแล้ว พอดีผมตั้งหน้าจอผิดนะครับ โอเค แล้วพี่พี่ก็ก๊อปมาวางตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปได้เลยครับ นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะบอกว่าลิมิตของเราเนี่ย ตัวเนี้ย บัญชีโฆษณาตัวเนี้ยมันได้ หนึ่งพันแปดร้อย ยิงได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาท อ่า บิลมันจะตัดที่ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ ชื่อบัญชีชื่ออะไรมันก็จะบอก ไอ ดี บัญชีโฆษณาชื่ออะไรมันก็จะบอกครับ วิธีการมีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ